วันนี้เราจะคุยกันเรื่องเบาๆ เรื่องง่ายๆ เรื่อง present tense ธรรมดา เพราะว่าบางคนนะถึงแม้ว่าเราจะอยู่มต้นมปลายกันแล้วเราก็ยังสอบเรื่อง present tense กันอยู่ ใช่ไหมpresent tense เนี่ยถามว่า ในการสอบเนี่ย ตอนนี้เทรนด์หลายๆ โรงเรียนเป็นยังไงกันบ้าง present tense ทุกคนก็ได้แล้วแหละว่าใช้ ว่าใช้ verb ช่องหนึ่งก็เป็นปัจจุบันเป็นกิจวัตรเป็นปกติวิสัยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่ง จุดแรกอะที่โรงเรียนจะออกข้อสอบก็คือว่าเราต้องรู้ว่าถ้าประธานเป็น อะไร เป็นเอกพจน์อะนะก็คือมีสิ่งเดียวอะนะ verb จะเติม ses เนี่ยตรงนี้จะเป็นจุดแรกที่โรงเรียนมักจะออกข้อสอบนะคะเวลาเขาออกข้อสอบเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นกากบาทก็ไม่ค่อยยากแต่สิ่งที่บางทีเขาก็จะทำออกมาเป็นอย่างนี้บอกว่า he แล้วก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็เป็นคำว่า go อย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะให้เราเติมลงไป ใช่เราก็เติมเป็น he goes ประมาณนี้ แต่เสร็จอ่ะบางทีเขาจะเอาอย่างนี้ he แล้วก็เป็น be rich หลายๆคนน่ะที่พี่เห็นเลยเป็นปัญหาเลยพอเห็นเขาว่า verb to be ก็ใส่ be แล้วเติม s ได้ไหม ไม่ได้ต้องทำยังไง เปลี่ยน be เป็น is am are คือ verb to be เนี่ยพอเขาเขียน be มาอย่างเงี้ยเวลามันวางเป็นกริยาหลักใช่ปะเราต้องผันเมื่อโดยคิดถึง tense ของมันด้วยซึ่งถ้าเราคุยกันในเรื่อง present tense verb to be ก็จะเป็น is am are เฮ้ยปากกาเห็นสีชัดไหมอ่ะ เห็นชัดไหมอ่ะ ลองดูดิเช็คดิสีเห็นชัดปะชัดใช่ไหมอ่ะโอเคก็จะกลายเป็น is rich นะคะบางที อย่างคำอย่างเงี้ยนะคะถามว่าทำไมต้องใส่ be เพราะอะไร ทำไม go กับ rich มันถึงไม่เหมือนกัน ความหมายต่างกันไม่ใช่พี่กำลังจะบอกว่าทำไมมีอันนี้ go แต่อันนี้ทำไมต้องใส่ verb to be เพราะอะไร เข้าใจไหม rich อ่ะมันเป็นคำประเภทบอกสภาพเข้าใจไหมคะมันเป็นการบอกสภาพของคำนามมันคือคำ adjective ดังนั้นเนี่ยเวลาลงประโยคตำแหน่งหนึ่งของ adjective ก็คือต้องอยู่หลัง verb to be มันก็เลยต้องใส่ be เข้ามานะคะแต่เวลาที่สมมุติถ้าโจทย์ที่โรงเรียนก็ให้วงเล็บมาอย่างเงี้ยไม่ใช่เราเอา be ไปใส่ทั้ง be อย่างเงี้ยมันไม่ได้มันต้องผันไปตาม tense ที่ถูกต้องโอเคไหมคะเพราะว่านี้ที่อยู่ในตำแหน่งของกริยาหลักนั่นหมายความว่าถึงแม้พี่จะไม่ใส่ be มาก็ตามเนี่ยอย่างเงี้ยบางโรงเรียนออกยากกว่านั้นก็คือใส่แค่คำว่า rich เข้ามาอย่างเงี้ย คือพอเราเห็นปุ๊บอะเราต้องรู้ด้วยว่าเฮ้ยนี่หน้าที่ของคำของมันเป็นคำประเภท Adjective ถึงแม้พี่ไม่ใส่ verb to be เข้ามา ยังไงเวลาเราไปเติมเราต้องอย่าลืมใส่ verb to be ให้มัน เราจะมาทำว่าเนี่ยสมมุติเราเห็นอย่างเงี้ยแล้วเราเขียนว่า he rich อ๋อ ประธานเอกพจน์ verb เติมอย่างเงี้ย riches อย่างเงี้ยไม่ได้ เข้าใจไหมคะ เออ ไม่ได้ อย่างนี้คือผิดเนาะ พอผิดปุ๊บเนี่ย เราต้องรู้ว่า อ๋อคำคำนี้มันเป็น A D J ดังนั้นนะคะ เราก็ต้องใส่ is rich อย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าเขาไม่ให้ be มาอยู่แล้ว อันนี้ผ่านนะคะ อ่ะ นี่คือลักษณะของประโยคบอกเล่านะ ทีนี้ อ่ะ พอต่อมา อันนี้พี่ลบแล้วนะคะ เป็นการทำประโยคปฏิเสธ สองเนี่ยก็คือการทำประโยคปฏิเสธ กรณีการทำปฏิเสธ เนี่ยเขาจะเขียนมาอย่างเงี้ย he แล้วก็ not like เนี่ย แล้วเขาก็เขียนอ่ะข้างหลังมันก็อาจจะมีไม่ชอบอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมสิ่งที่หลาย ๆ คนผิดคือยังไงรู้ไหม he not like ก็คือเขียนไปเลยว่า he not like อะก็คือตอบเลย not like อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใช่ไหมดังนั้นเนี่ยการทำให้ถูกต้องต้องทำยังไง
แล้วใช้ verb to do มาช่วย
ใช่ต้องเอา verb to do เข้ามาช่วยจำไว้เลยว่าเราต้องคือถ้ามันมีแค่กริยาหลักอยู่ตัวเดียวอย่างเงี้ยเราก็ถ้าเรามี is am are เรามี verb ช่วยอื่นๆนะ เช่นพวก can พวกอะไรพวกเนี้ยเออเราสามารถที่จะใส่ not ลงไปได้เลย อย่างเมื่อกี้ he is rich เวลาปฏิเสธก็ he is not rich ถูกปะแต่อย่างพวกเนี้ยอย่างคำว่า like เห็นไหมเวลาเราใส่ประโยคบอกเล่าอะทุกอย่างมันจะมีจุดเริ่มจากประโยคบอกเล่า คือถ้าประโยคบอกเล่าเนี่ยมี verb แบบเนี้ยแค่ตัวเดียวอะคือไม่มี is am are ไม่มี verb to be หรือว่าไม่มี verb ช่วยใด ๆ เราต้องไปดึงเจ้า verb to do มาช่วย อันเนี้ยมันออกไปถึงไอ้นี่เลยนะ สอบเข้ามหาวิทยาลัย จริงออกออก แต่ว่าโดยรูปประโยคเขาอาจจะมีความซับซ้อนมากกว่านี้อีกนิดนึงอะเข้าใจนะอ่ะจบทีนี้มาเป็นประโยคคำถามเมื่อกี้ ประโยคคำถามมันก็มีคำถามสองแบบ คือคำถามแบบฮะไม่ต้องจบก็ได้ค่ะ อันนี้ก็คือให้รู้เฉยๆว่า เวลาการทำผิดอ่ะมันจะมักผิดเนี่ยเรื่องอะไรบ้าง เข้าใจไหมพอเวลาเราเห็นว่าเอาคนอื่นทำผิดอะไรเราจะได้ไม่ทำตามนะประมาณนี้อ่ะทีนี้คำถามมันก็มีคำถามสองแบบหนึ่งคำถามแบบที่เป็น ที่เป็น yes no question กับคำถามที่เป็น WH ถูกปะก็คืออันนั้นต้องการรายละเอียด ฉะนั้นเนี่ยไอการตั้งคำถาม yes no question ง่ายมาก ถ้ามี verb ช่วยหรือ verb to be ให้ดึง ก็คือถ้ามันมีตัวช่วยหรือมี verb to be มี is am are ให้ดึงขึ้นไปเลย เข้าใจไหมดังนั้นเขารวยไหมก็แบบ is he rich ประมาณนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอ่ะถ้าเราดูจากตรงนี้ เราจะถามว่าเขาชอบส้มไหมเขาชอบส้มไหม เราก็ต้องดึงอะไรเข้ามาช่วย ก็ต้องดึง does เข้ามาช่วยกลายเป็น does อะไรคะ he like เนี่ย like ก็ไม่ต้องเติม s แล้ว ถูกปะ oranges โอเคไหมคะ ทีนี้ถ้าเราจะตั้งคำถามจากประโยคนี้ ก็ต้องถามว่าเขาชอบอะไร
What
ก็เป็นใช่ ก็เป็น what does เนี่ย what ตำแหน่งนี้ต้องเป็นตำแหน่งของ verb ช่วย What does he like? นะคะ เนี่ยค่ะ คือถ้าเป็นพวก WH เนี่ย ตำแหน่งมันจะเป็นอย่างนี้ คือเป็น WH แล้วก็เป็น verb to be หรือว่า verb ช่วยอื่น ๆ ซึ่งถ้าไม่มีต้องไปดึง verb to do เข้ามา และที่เหลือก็คือประธานกริยา ส่วนที่เหลือของประโยคอะไรประมาณนี้นะคะ เวลาเราคิดอะถึงการตั้งคำถามอะเราจะมองแค่ที่ตัวที่มันเป็นหลัก สมมุติว่าบอกว่าชอบส้ม ส้มยังไงดีอะส้มหยุด <laughs> เขาชอบส้ม สมมติ ชอบส้ม ส้มอะไรดี ส้มที่อยู่ในตลาด <laughs> ส้มอยู่ในตลาด อย่างเงี้ย สมมตินะ อยู่อย่างนี้นะ เขาชอบส้มในตลาด ถูกไหม พอเขาชอบส้มในตลาดปุ๊บเนี่ย หนูเห็นปะเวลาถ้าสมมติพี่จะตั้งคำถามหรือพี่จะปฏิเสธอะเวลาพี่คิดอะพี่จะคิดแค่ส่วนนี้ ส่วนที่เป็นหลักของประโยค พี่ไม่สนใจส่วนขยาย เพราะว่าอะไร ส่วนขยายจะวางอยู่ ก็คือเนี่ย สมมติว่าพี่วางส่วนขยาย ส่วนขยายก็มันก็จะอยู่ที่เดิมอะ Does he like oranges in the market? ชอบส้มในตลาดใช่ไหมประมาณนี้นะคะ แต่ส่วนสมมุติว่าถ้าอย่างเงี้ย ถ้าถามว่าเขาชอบอะไร ถ้าสมมุติคำถามเขาชอบอะไร คำตอบมันจะเป็นในส่วนนี้ใช่ปะเห็นไหมพี่ก็จะตัดในส่วนนี้ เพราะว่ามันเป็นตัดในส่วนนี้ไปทั้งหมด เพราะว่ามันอยู่ในคำถามที่ว่า what ก็แบบwhat does he like เวลาอันนี้ก็คือการตอบก็คือ he likes oranges in the market ประมาณนี้เนาะก็คือว่าเวลาเราตั้งคำถามเนี่ยอย่างสมมติคำถาม yes no question อย่างเงี้ยค่ะ Does he like oranges in the market? เราก็จะคง เหมือนกับว่าคงมันอยู่ตรงไหนก็วางมันอยู่ตรงนั้นน่ะ พวกส่วนขยายอ่ะคือเราไม่เขาเรียกว่าไม่นำมาคิดนะคะ มันวางอยู่ตรงไหนก็ให้วางอยู่ตรงนั้น แต่อย่างอันเนี้ยเห็นป่ะ มันอยู่ใน part ของคำตอบไง เราก็แทนด้วย what ไปแล้วถูกไหมคะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ สรุปของสรุปก็คือว่าเวลาเราทำเรื่อง present tense อะเราต้องคิดถึงเรื่องของการเอา ถ้ากริยา มันมีอยู่เนี่ยเราวางกริยาลงไป เราต้องคิดถึงการเอา verb to do เข้ามาช่วยในการตั้งคำถามหรือปฏิเสธ อันนี้คือสิ่งสำคัญ เพราะหลาย ๆ คน จะไม่ได้ดึง verb to do มา บางคนไปใช้ verb to be นึกออกไหม มันก็ผิดถูกปะ ประมาณนี้ แล้วก็อีกเคสหนึ่งก็คือว่า เวลาที่เอา verb to do เข้ามาช่วย การใช้ do does ต้องแม่น ว่า เฮ้ย do นะพหูพจน์ does นะคือ เอกพจน์หรือสิ่งเดียว เออเนี่ยหลักการมีแค่นี้ส่วนใหญ่คือ เอาว่าคนไทยเนี่ยผิดอะไรมากที่สุด ผิดตรงบางครั้งเวลาข้อสอบออกมา ไม่ยอมดึง do does เข้ามาช่วยไปใช้ is am are หรือไม่ยอมใช้เลย อย่างเงี้ย ไม่ใช้เลยเขาคือถามเลย what he like <laughs> อย่างเงี้ยเข้าใจไหมมันไม่ได้ ถ้าเราจะเอาตาม grammar มันต้องไปดึง verb to do เข้ามาช่วยนะคะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะบ๊าย